คำถามของอาชีพคือมา เขาถามว่า
เขาถามว่ามีกี่วันที่มีจำนวนผู้สั่งอาหารเท่ากับมัธยฐานของข้อมูลนี้
ไม่รู้ว่ามัธยฐานทำยังไง อย่างแรกก่อนอันนี้เขาเรียงเลขจากน้อยไปมากอย่างไอ้เขาเรียกว่าแผนภาพอะไรรู้ป่ะ
อันนี้พระต้นไม้
ต้นใบ
ต้นไม้
เขาเรียกว่าต้นใบนะเขาเรียกว่าต้นใบโอเคอ่ะแล้วหลังจากนั้นพี่ถามต่อคำถามต่อมานะพี่ถามต่ออันนี้เขาเรียกว่าแผนภาพต้นใบ เขาเรียงเลขอย่างเช่นถ้าพี่จิ้มนะ3กับ1ความหมายคืออะไรรู้ป่ะ
ก็คือ31
31โอเคอ่ะรู้นะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาชำแหละก่อนเขาบอกว่าเท่ากับเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันงั้นเริ่มจากตัวแรกก่อน ไล่จากอันนี้เรียงจากน้อยไปมากแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่ขออาหารก่อนเขาบอกมีกี่วันที่ผู้สั่งอาหาร มีกี่วันที่เท่ากับมัธยฐานงั้นพี่จิวหามัธยฐานก่อน พี่ว่าเราน่าจะหามัธยฐานได้มั้ย ถูกปะ
ครับ
มัธยฐานได้เท่าไหร่
ผมได้ประมาณ30
ตัดกึ่งกลางนะพี่ตัดก่อน3ตัวอ่ะพี่ตัดงี้นะทีละ3ตัว ทีละ3ตัวตรงนี้โอเคกึ่งกลางบวกกันหาร2ได้30แสดงว่ามัธยฐานคือ30อ่ะพี่จะเขียนก่อน ทันนะ มัธยฐานคือ30เขาถามว่ามีกี่วันใช่ไหมในช่วง ในการสำรวจอันนี้เมื่อกี้21คือ21วันโอเคแป๊บนึง21คนโอเคความหมายคือเขาบอกว่าในช่วงเวลาที่สำรวจนี้มีกี่วันที่ผู้สั่งอาหาร มีกี่วันที่ผู้สั่งอาหารจะเท่ากับมัธยฐานคำว่ามัธยฐานเมื่อกี้ได้เท่าไหร่30ใช่ไหมมีกี่วันที่สั่งได้30 30มีกี่ตัวความหมายของโจทย์คือความหมายคือแค่นี้30มีกี่ตัว
30มี 2
2 ตัวก็ตอบเลย2วันจบ
อ๋อโห
มันแทนด้วยคำว่าวันในที่นี้อ่านโจทย์ดีๆก็เนี่ย30มี2ตัวก็เลยตอบแค่นี้เลยครับไม่ได้ยากครับ